เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว อาร์ โอ ทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเมืองใหม่อีกเมืองหนึ่งกับเมืองที่มีชื่อว่า Jawaii หาดสวรรค์แห่งคู่รักเป็นเกาะที่คุณและคู่รักจะได้ฮันนีมูนอย่างมีความสุข ถ้าไปแล้วอย่าลืมแวะไปถ่ายรูปที่แลนด์มาร์กกันด้วยนะครับ นั่นคือเกาะแห่งความรักที่อยู่ทางทิศเหนือของเกาะ เกาะแห่งความรักนั้นเป็นเกาะที่มีรูปร่างเป็นหัวใจ ความพิเศษคือเกาะนี้มีทรายเป็นสีชมพู ดูน่ารักมากๆเลยทีเดียว โดยวิธีการเดินทางไปยังเมือง Jawaii ก็ไม่ยากเลยนะครับ เริ่มต้นให้เพื่อนๆว้าไปที่เมืองอิสลูด จากนั้นเดินมาที่บริเวณท่าเรือ แล้วคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ Honeymoon Helper โดยตัวละครที่จะสามารถไปยังเมือง Jawaii ได้ จะต้องเป็นตัวละครที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วเท่านั้น และจะเสียค่าเดินทางเป็นจำนวน หนึ่งแสน เซนี เท่านี้เราก็จะถึงเมือง Jawaii กันแล้วนะครับ บรรยากาศภายในเมืองดูสวยงามเหมาะแก่การมาฮันนีมูนกันมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่แต่งงานแล้วก็ไม่ควรพลาดสำหรับเกาะนี้เลยนะครับ ในส่วนของจุดแลนด์มาร์คจะเป็นเกาะหัวใจให้ความรู้สึกที่อบอุ่นกันเลยทีเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ